สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการดูดวง12ราศีโดยอาจารย์สรุดาดรฟาร์จุนจากช่อง สรุดาฟอร์จูนพริเฟเซอร์ค่ะพบกันอีกครั้งในการพยากรณ์ไพทาโรดูดวง12ราศีประจำเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช2564ค่ะโดยคลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์สำหรับบุคคลที่มีลักษณากำเนิดราศีเมษส่วนชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาที่อาจารย์ระบุไว้ใน description ข้างล่างคลิปนี้ ก็สามารถพิจารณาคำทำนายนี้ประกอบไปได้ด้วยเช่นกันค่ะเริ่มจากภาพรวมดวงชะตาของบุคคลลัคนาราศีเมษดังต่อไปนี้ไพ่ใบแรกคือไพ่ตัวตนของคุณคุณเป็นยังไงในช่วงนี้ได้ไพ่ four wands หรือไพ่สีไม้เท้า ระบุถึงการที่คุณช่วงนี้มุ่งมั่นในการที่จะทำงานเพื่อสร้างหลักฐานความมั่นคงในชีวิตการงานของคุณคุณอาจจะจำเป็นจะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อวางแผนสำหรับความเจริญก้าวหน้าของการงานในอนาคต แต่อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ก็ยังมีปัญหาอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักเข้ามาอิทธิพลต่างๆเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เข้ามาเฉพาะหน้าที่ทำให้คุณรู้สึกปวดหัวปวดใจไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เพราะปัญหาต่างๆเข้ามารอบตัวไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้ เป็นปัจจัยรอบข้างนอกเหนือจากการควบคุมของตัวคุณเองที่ทำให้คุณจำเป็นจะต้องฝ่าฟันปัญหาบัตรสักนี้และคุณมุ่งหวังนะคะอยากที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินมากที่สุดเพราะว่าได้ไพ่ Queen of Pentacles ไพ่ e n of Pentacles หรือไพ่ราชินีเหรียญบ่งบอกถึงการที่คุณต้องการที่จะอยู่อย่างสุขสบายในด้านของสภาพเศรษฐกิจหรือการเงินมากขึ้นกว่าปัจจุบันนี้เพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยนะคะปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยมีเข้ามาอยู่แล้วเนื่องจากได้ไพ h r e e of Source ให้3าดาบเนี่ยมงบอกถึงการเงินที่มีปัญหาอาจจะถูกโกงถูกหักหลังให้ใครยืมไปแล้วก็ไม่ได้คืนหรือแม้กระทั่งมีปัญหาเรื่องการงานจนทำให้ไม่สามารถได้ไรายได้มาเท่ากับ จำนวนเงินที่คุณเคยใช้จ่ายได้เป็นรายได้ที่เคยใช้จ่ายอย่างปกติมาแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะปัญหาเนี้ยทำให้คุณวุ่งหวังที่จะแก้ปัญหาแล้วก็มีการผ่อนคลายทางการเงินสามารถใช้จ่ายได้อย่างอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมเพราะว่าในพื้นฐานชีวิตคุณแล้วเนี่ยนะคะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย คุณได้ไพ่ The Star ซึ่งบ่งบอกถึงคุณมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายสบายกายสบายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือการเงินเอ่ยเนี่ยนะคะแต่ว่าเฉพาะช่วงนี้แหละที่เข้ามาเป็นอิทธิพลปัจจัยแวดล้อมเฉพาะหน้าในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจสังคมโดยรวมของประเทศหรือโดยรวมของโลกทําให้คุณจะต้องแก้ปัญหาฝ่าฟันเพราะว่าเร็วๆนี้เองนะคะปัญหานี้ทําให้คุณจําเป็นที่จะต้องมีความอดทนนะคะ ตอนนี้ชีวิตคุณพลิกผันนะคะหน้ามือเป็นหลังมือคุณจะต้องอดทนใช้เวลารอ,อคอยเพื่อให้ปัญหาต่างๆค่อยๆค,คลี่คลายไปคุณแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่านอกจากไพ่เดอะแฮนด์แคทแมนที่คุณจะต้องรอ,อคอยชีวิตพลิกผันแล้วแต่โอกาสมันก็มีเข้ามานะคะได้ไพ่เอชออฟโรนสในตำแหน่งเนี้ย หนึ่งไม้ทาบ่งบอกถึงงานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆจะมีเข้ามาแล้วก็คุณมีความสามารถเพียงพอด้วยมันเหมือนกับว่าผู้ใหญ่ก็เอ็นดูนะคะเพียงแต่ว่าคุณจะต้องแสดงความสามารถแล้วก็ไขว่คว้าโอกาสที่เข้ามาเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องการงานให้มั่นคงมากขึ้นปัญหาการเงินให้มีใช้จ่ายได้อย่างอุดมสมบูรณ์ดังที่คุณมุ่งหวังเหมือนในอดีตที่ผ่านมาแต่ว่าแน่นอนละ สิ่งแวดล,ล้อมรอบข้างปัจจัยรอบข้างเนี่ยมันก็ยังเป็นปัญหาประสักเพราะได้ไพ่ดาบก็คือภัย page of s o u r c e นะคะเหมือนกับคุณจําเป็นจะต้องฟันปัญหาประสัทอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนะคนรอบข้างก็แม้ผู้ใหญ่จะเอ็นดูแต่อาจจะมีคู่แข่งมีเพื่อนร่วมง,งานหรือว่าคู่ค้าที่ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับคุณคุณจะต้องแก้ปัญหาด้วยตัวคุณเองแต่ว่าคุณจําเป็นจะต้องอคิดในแง่บวกเพราะว่า ไพ่ใบมุ่งหวังนะคะความมุ่งหวังในใจลึกๆของคุณคุณต้องการเข้มแข็งต้องการใช้พลังชีวิตของคุณนะไม่ว่าจะเป็นพลังกายพลังใจเนี่ยต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาใช้ความอ่อนโยนละมุนละม่อมเนี่ยนะคะเข้าไปแก้ไขปัญหาที่ ค่อนข้างจะรุนแรงนะคุณจะต้องใช้ความเข้มแข็งส่วนตัวของคุณเพราะได้ไพ่เดอะสเตรนจ์ในการแก้ปัญหาชีวิตนะคะดวงชะตาในช่วงนี้มันก็มีปัญหาเข้ามานั่นแหละแต่ว่าทุกคนก็มีปัญหาเพียงแต่ว่าคุณต้องเข้มแข็งเป็นพิเศษเพื่อไขความโอกาสแล้วก็คลี่คลายปัญหาด้วยตัวเองและในที่สุดแล้วนะคะในอนาคตเนี่ยมันมีไพ่เด h ขึ้นมานะคะ ไพ่แห่งความตายนะคะมันเหมือนกับว่าคุณจะต้องจบสิ้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตไม่ว่าจ,จะเป็นการงานหรือแม้กระทั่งความรักนะคะความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามนะทำให้อาจจะต้องจบสิ้นเพื่อไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็ไพ่ในอนาคตเนี่ยนะคะคู่คู่ขึ้นมากับเดทเนี่ยก็คือไพ่เดอะ o ฟล์เดอะโฟลหมายถึงการที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่ว่าเป็นการเริ่มต้นแบบไม่รู้ทิศไม่รู้ทางต้องเสี่ยงเอาข้างหน้าเสี่ยงดวงเอานะคะแต่ว่ามันก็ต้องมีความกล้ามีความเข้มแข็งที่จะไขว่คว้าหาโอกาสเพื่อเสี่ยงแสวงหาโอกาสใหม่ๆจบสิ้นสิ่งต่างๆเก่าๆที่มันเป็นปัญหาเพื่อไปหาโอกาสใหม่ๆที่ดีกว่าในอนาคตข้างหน้าเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อเปลี่ยนดวงชะตาดวงชะตาของคุณมาถึงจุดพลิกผันนะคะเพราะงั้นเนี่ย ขอให้คิดในแง่ดีคิดในแง่บวกและไขว่คว้าโอกาสที่ดีๆในอนาคตข้างหน้าค่ะเดี๋ยวจันจะขอดูเฉพาะเรื่องนะคะเรื่องการงานการเงินและความรักทีละใบสำหรับไพ่การงานนะคะได้มาหนึ่งใบแล้วก็คือไพ่เดินซันไพ่เดซัน สำหรับเรื่องการงานบ่งบอกถึงมันมีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมองค์นะคะมันมีความสว่างสดใสในเรื่องการงานที่รอคุณอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งทอ้อแท้อย่าพึ่งสิ้นหวัง จงอดทนไว้นะคะการงานจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเห็นไหมคะคุณได้ไพ่ย of w o n d s หนึ่งไม้เท้าเรื่องการงานโอกาสใหม่ๆเรื่องการงานเข้ามานะจบสิ้นโปรเจกต์เก่าๆแล้วโปรเจกต์ใหม่ที่เข้ามาจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างที่คุณมุ่งหวังไว้แล้วการเงิน่ะคาการเงินจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวขอดูการเงินอีกใบนึงการเงินได้ไพ่เอริส หรือไพ่ราศีเมษนะคะการเงินบ่งบอกว่าคุณจะต้องริเริ่มการเงินใหม่ๆอาจจะเป็นงานใหม่ที่เข้ามานั่นแหละทําให้การเงินของคุณมีการริเริ่มการเงินใหม่ๆเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆด้วยความมุมานะในการทํางานของคุณคุณอาจจะมีรายได้พิเศษอะไรเข้ามาการกล้าหาญการอดทนความขยันขันแข็งของคุณจะนํามาซึ่งการคลี่คายจางการเงินนะคะแล้วก็เนี่ย ไพ่ queen of pentacles ขึ้นพร้อมกับาราศีเมษนะคะ Aries บง่งบอกถึงการเงินที่มันยังมีโอกาสที่จะไขว้คว้าถ้าคุณมีความขยันขันแข็งมุ่งม,มั่นที่จะไปแสวงหาโอกาสทางด้านการเงินใหม่ๆนะคะต่อไปเรื่องความรักจะเป็นเช่นไรได้ไพ่ scorpio หรือไพ่ราศีพิจิกความรักนะคะ มันอาจจะต้องอดทนจะต้องเสียสละเรื่องความรักอาจจะต้องมีการจบสิ้นเรื่องความรักไปเพราะปัญหาเรื่องความรักที่ทําให้เจ็บปวดหัวใจนะคะมีความทุกข์มีความเศร้าอาจจะเรื่องจากปัญหามือที่3เพราะว่าคุณมุ่งแก้ปัญหาเรื่องการงานสร้างความมั่นคงในชีวิตสร้างฐานะทางการเงินให้ดีขึ้นแต่อาจจะหลงลืมในเรื่องของการให้ความสําคัญกับเรื่องความรักจนทําให้มีปัญหาต้องจบสิ้นเรื่องความรักแล้วคุณจะต้อง อดทนเสียสละเพื่อชัยชนะในเรื่องของความรักทีหลังตอนนี้ก็ขอให้ใช้เวลาให้ผ่านไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะเพื่อเพราะว่าไพ่แฮ n เก็ตแมนขึ้นคู่กับ s c o ์ p i โอนี่หมายถึงคุณจำเป็นจะต้องอดทนให้เวลาค่อยๆผ่อนคลายแก้ไขปัญหาไปด้วยตัวของมันเองนะคะคุณจะดึงดันคุณจะอ,อยากจะ แข่งขันเอาชนะปัญหาเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันจะต้องใช้เวลาให้ผ่อนคลายเรื่องความรักไปทีละน้อยด้วยตัวคุณเองค่ะและนั่นคือการพยากรณ์ดวง12ราศีรายเดือนค่ะอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้นหากสนใจรับการพยากรณ์เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดาดรฟอร์จูนกรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือที่ไลน์ไอดี0ศูน2 4ห หรือที่ Facebook Page สรุดาฟอจูนค่ะและหากท่านชอบรายการของอาจารย์กรุณานะกด Like และสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามรับชมรายการในครั้งต่อไปนะคะสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมและขอให้ทุกท่านโชคดี good luck แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ